สวัสดีค่ะ วันนี้มดมีกล้อง EP 6 เรามาอยู่กันที่ภาควิชาวิศวกรรมเคมีกันนะคะ โดยภาควิชาของเรานะคะ มีทั้งห้องเลคเชอร์และห้องปฏิบัติการค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะ ว่าบรรยากาศภายในภาควิชาเป็นยังไง ไปกันเลย โดยส่วนแรกที่จะพาไปดูนะคะ คือห้องเลคเชอร์ค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณชั้น 2 นี่เลย แต่ว่าตอนนี้มีคนเรียนอยู่นะคะ เราเลยเข้าไปถ่ายไม่ได้ ต่อมาจะมีห้องเลคเชอร์อีกห้องหนึ่งค่ะ โดยห้องนี้มีปลั๊กให้บริเวณโต๊ะ แถมนั่งสบายสุดๆเลย และภาควิชาของเรายังมีมุมถ่ายรูปแสงสวยๆด้วยนะ และนี่เป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆตึกภายในภาควิชาค่ะ โดยส่วนต่อไปที่จะพาไปดูนะคะ คือบริเวณห้องปฏิบัติการบริเวณชั้น 3 ค่ะ จะเห็นได้ว่ามีห้องปฏิบัติการที่หลากหลายสาม